ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate 8 ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชิโนบิ Life 2 อีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็ แบบหมดคอนเทนต์นะครับ All Star Tower Defense คอนเทนต์เกมอื่นก็หมดเช่นเดียวกันนะครับ ก็นั่งคิดอยู่ว่าจะไปเล่นอาร์เซนอลดีไหม หรือจะทำอะไรดีนะครับ ก็เหลือแต่พวก เกมแบบ One Piece ชิโนบิอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ละช่วงนี้นะครับ ก็เลยแบบ เลยแบบเอาคอนเทนต์เก่าๆนะครับ ที่เคยคิดไว้มานาน มากแล้วก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับ การเอาคอมเมนต์คนดูขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็มาทำนั่นเอง ก็คือจะทำตามคอมเมนต์นั่นแหละ เนื่องจากก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ก็คือคอมเมนต์นี้ อ่ะก็เขาบอกว่าโซโล่ด่านไททันให้ดูหน่อยนะครับ กับตัวละครมากะเนซึโกะ โบรี่บูมา ซึ่ง พี่ก็นั่งคิด เฮ้ย ทีมนี้มันต้องผ่านดิวะ สี่ตัวนี้คือตัวที่โกงมากๆเลยนะเว้ย พี่ก็เลยนั่งคิด เฮ้ยทำไมเขาไม่ผ่านวะ พี่ก็เลยว่า จะหยิบมาเล่นให้ดูอะไรประมาณนี้ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับ ถ้ามีคอมเมนต์แนวๆแบบเนี้ย พี่อาจจะหยิบขึ้นมาบ่อยมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่า All Star เราเริ่มหมดแล้ว เพราะเราทำให้ทุกอย่างแหละ แบบหมดเกลี้ยงจนแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับ ที่เป็นเกร็ดความรู้ ก็ถ้าจะมีก็คือทำซ้ำ อาจจะมีทำซ้ำเร็วๆนี้ บางคลิปนะ บางคลิปนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองดูนะครับ ว่าทำไมเขาถึงไม่ผ่านนะ ซึ่งจริงๆก็ลอง test มาแล้วแหละก็ ผ่านสบายอยู่ <laughs> เนื่องจากตัวละครพี่ค่อนข้างเวลเยอะครับ เนื่องจาก เนซึโกะมากะพี่เวล60นะครับ โบรี่เวล80บูมาเวล80มันก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆสำหรับพี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปนี้ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะ พูดอธิบายให้แบบ น่าจะเข้าใจง่ายๆละกันนะครับ สำหรับ เข้ามานะปุ๊บ ให้เราวิ่งมาตรงข้างหลังสุดเลยนะครับ เดี๋ยวดาดมันจะดึงเข้าไปรอแป๊บหนึ่ง นะ ดึงไปปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ เราเนี่ยถ้าเรามีมากะนะครับที่เวลน้อยนะครับอันนี้นะ แนะนำว่าเวลน้อยนะครับก็ให้วางประมาณแบบตรงนี้นะครับ แล้วไม่ต้องกดข้าม wave นะครับช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรก ไม่ให้กดข้าม wave ไม่ได้หมายถึงว่าเล่นจนจบ wave นะครับหมายถึงเจอมอนชุดแรกครับ ชุดแรกเช่นนี่ชุดนี้ จะเป็นตัวแบบวิ่งไวๆอย่างเงี้ยครับ เราไม่ต้องกดข้าม wave ครับเรารอครับ เรารอ ซึ่งการที่เราแบบพักการข้าม wave ไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับ คือเรารอเราไม่ต้องรีบกดข้าม wave มากนักนะครับรอ ซึ่งเนี่ยถ้าเราแบบมีตัวละครที่เวลเยอะอยู่แล้วปกตินะคือเวล80อะไรแบบ max ไว้แล้วกดข้าม wave ไปเลยครับ เพราะว่าตัวละครมัน damage เยอะซึ่งอันนี้ก็ damage เยอะนะเวล10นี่ก็44นะครับเลือดมอนมันแบบ33อ่ะมันตีทีเดียวก็ตายแล้วครับซึ่งนั่นแหละ พี่ก็เลยแบบ เอาอย่างนี้ละกันนะ ก็ นี่ มาละ เราก็ทำให้ดูนะพอเราตีเสร็จปุ๊บใช่ไหมกดข้าม wave และวางบูมาครับ จุบ เสียงเกมหายแฮะขอเปิดเสียงหน่อย อ๋อพี่ลืมเปิดลำโพง <laughs> โอเคเนี่ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมเงินเราจะมีประมาณ249นะครับเรากดข้าม wave ครับจะได้เงินมา300แล้วเราก็วางบูมาครับแล้วเราก็จะได้เงินรับเงินฟรีอีก50ครับนี่เห็นไหม ซึ่ง อันนี้ก็ รอ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ หรือรีบก็กดเลย มันอยู่ที่เรานะ แต่ส่วนตัวพี่ขอกดเลยแล้วกันนะ ถ้าน้องแบบไม่รีบก็รอครับเดี๋ยวพี่จะกดเลยข้ามเว็บขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นแบบทริคแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เล่น story เนี่ยจะแบบเห็นช่องอื่นหรือพี่ช่องพี่อย่างเงี้ยเวลาเล่นกดข้าม wave กันอย่างเดียวเลยเวลายูทูบเบอร์มันทำกันหรือเพื่อนๆ ที่เล่นกับน้องมันกดข้าม wave กันอย่างเดียวเลยแต่ถ้าตัวเราตัวละครไม่มีเราไม่ต้องไปกดข้าม wave รัวๆอย่างนั้นก็ได้นะครับ มันไม่มีผลดีอะไรกับเราเลยนะครับนี่กด อัพตัวละครครับประมาณนี้ปุ๊บ เราก็รอครับรอเหมือนเดิม รอ wave ต่อมา ต่อไปขึ้นมานั่นเอง พอมาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็อัพบูมาครับชุดนี้ประมาณ wave ที่4 wave ที่5เนี่ยควรอัพมากะได้แล้วนะครับ ควรอัพมากะได้แล้วนะ หรือไม่ก็วางมากะอีกตัวหนึ่งครับ ง่ายๆแต่พี่แนะนำว่าวางมากะอีกตัวหนึ่งดีกว่า เพราะว่ามอน power ยังไม่มาซึ่งมันจะประหยัดตังค์ค่อนข้างมาก นี่เห็นไหมตายละกดข้าม wave ครับ นี่ปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวเงินเด้ง นี่วางมากะอีกตัวหนึ่งครับเราก็วางตรงนี้เลย จึ๊บแล้วก็ตั้ง priority เป็น last เนาะ เพราะว่า ตรงนี้มัน ตีให้มันแบบเป็นทรงเดียวดีที่สุดครับ ก็เหลือตัวกากๆมาให้เรา1ตัวตีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ อัพบูมาครับตอนนี้ยังไม่มีมอนพาวเวอร์ครับนี่มอนพาวเวอร์มาแล้วมอนพาวเวอร์เนี่ยมันเดินค่อนข้างช้าครับเราเลยไม่ต้องรีบเราเร่ง wave ได้เร่ง wave อัพบูมาไปอะไรประมาณนี้ เร่ง wave อัพบูมาครับประมาณนี้ เนี่ยตอนนี้เรากำลังเป็นช่วงฟาร์มเงินของเราแล้ว นะครับ ซึ่ง พี่คิดว่ามันง่ายถ้าเรามีทีมแบบมีบูมาอะไรเงี้ยแทบแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่มีก็เล่นได้ครับแต่อาจจะยากกว่านิดนึงแค่นั้นแหละเพราะว่าตัวละครมันโกงอยู่แล้วครับ ตัวละครมากะโทกะ ดีโออะไรเงี้ยคือตัวโกงโกเท่านั้นเลยนะครับ ไอทีมเลือดไหลอะ ทีมไฟก็โหดนะแต่มันยังไม่มี combo อย่างเช่นเนซึโกะอะไรเงี้ยถ้ามีในอนาคตแบบตัวกินไฟหรืออะไรตัวมีไฟเห็นไฟออกแล้วพุ่งไปกินอะไรเงี้ยจริงพี่คิดว่านาสึอาจจะมี5ดาวหรือเปล่าแบบพุ่งแดกไฟ <laughs> เฟี้ยวเลยนะ เนี่ยอัพบูมาครับเรากดอัพ1ขั้นครับแล้วเราจะได้เงินมา 1,000 อัพมากะตัวหลังครับหรืออัพตัวนี้ก็ได้พี่อัพตัวนี้ดีกว่าเสร็จแล้วนะครับก็วางบูมาเพิ่มอีก1ตัวครับ จึ๊บ ซึ่งพอมันขึ้น2ตัวตรงราคาเดียวกันแล้วเราก็อัพ max 1ตัวนะอันนี้มัน เป็นวิธีที่พี่ใช้นะ เพราะบางครั้งอะ แบบมันมอนไม่ตายอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่คุ้มอะไรเงี้ยพี่ก็เลยวางงี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ากว่าจะเก็บเงิน 3,000 เนี่ยมันเปลืองมากๆเลยนะครับนี่กดอัพไปครับ เงินเด้งตู้ม 1,400 1,500เรากดอัพ ตัวหนึ่ง ตอนนี้ ไอตัวนั้นมาถึงแล้วเนาะ อันนี้เราอัพ มากะไว้ข้างหลังอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับแล้วเราจะเห็นนะว่าตัวแอร์มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยวางโบลี่นั่นเองนะครับผม โบลี่เนี่ยไม่ต้องรีบครับ ต้องรีบ เพราะเดี๋ยวเราต้องอัพมากะตัวนี้ให้เต็มมันถึงจะสบายมากๆเวลาเล่น อ๋ออันนี้มันมี2ขั้น2นะเราต้องอัพมากะแล้ว เรากดข้าม wave ครับ ซึ่งก็ตั้ง priority เป็น first ก่อนตอนนี้เพราะมันหลุดมาแล้ว อัพครับประมาณนี้ เราก็วางโบลี่1ตัวครับ วางตรงนี้แล้วกัน แค่นั้นแหละ วางมากะ ตี priority เป็น last ครับ ก็ตี ซึ่งโบลี่เนี่ยเห็นปะตัวแอร์90ใช่ปะ เดี๋ยวเรากดข้าม wave ดูก่อนว่าเหลือเงินไหมเหลือเงินอัพโบลี่ไปนะครับ ไม่เหลือก็ไม่ต้องอัพ แต่พี่แนะนำว่าอัพดีกว่า เนี่ยอัพมาปุ๊บเดี๋ยวดูเงินพุ่ง นะครับผม อัพป้อม อัพโบลี่ครับ เพื่อยิงตัวแอร์ ซึ่ง อัพไม่ต้อง max ครับอัพไม่ต้อง max โบลี่เนี่ยไม่ต้อง max damage 200 อันนี้เวล80นะ มันจะไปตีตัวนี้ ซึ่งอาจจะต้องขึ้น max ครับเพราะว่ามอนเราหลุด หรือเปล่าเดี๋ยวดู ต้องขึ้นไหม เพราะโบลี่เนี่ยตีนานมาก6วิก็จริง โคตรนานเลย นี่หลุดแล้วเนี่ย กดอัพครับ กดข้าม wave ครับ ตีให้ไหมเนี่ย <laughs> จะตีให้ไหมเนี่ย ไม่ตีเว้ย what the fuck อ่ะโดนป้อมไปนิดนึงแล้วกันงั้นพี่แนะนำว่าอัพ max ไปเลยครับ <laughs> อ่ะ fail นิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ผิดพลาดกันได้แล้วเราก็วางบูมาไปเลยครับ ตอนนี้เพราะว่าช่วง wave 10เนี่ยโบลี่ตัวเดียวก็โอ้โห สบายมากแล้วโบลี่กับมากะ อย่างละตัว ยังไม่ต้องวางเนซุโกะเลยวางแต่บูมาไปก่อน ข้าม wave แล้วบูมารัวๆครับ แต่พอเริ่มไม่ไหวนะครับก็ให้วางเนซุโกะนะเนซุโกะก็ วางตรงนี้มั้งตรงนี้พอแล้วเนี่ย แถววงๆเนี่ยครับพอละไม่ต้องวางอะไรเยอะเลย เพราะวงมันค่อนข้างกว้างนะ กว้างกว่าโบลี่อะเนซุโกะนี่กว้างกว่าโบลี่อะครับ ครับนี่ เหลือ wave อีกเราก็อัพเนี่ยบูมาลงไปเลยถ้าสมมติตัวละครเราไม่ไหวใช่ปะ อัพบูมาลงไปเยอะเลยครับ5ตัวยังได้เลย ถ้าได้ยินเสียงคนอื่นไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้มีเสียงคนอื่นอยู่นะครับ น้องพี่มันคุยเสียงดังเงี้ย หูมันหนวกนะครับ โอเคเนี่ยเราก็วางครับ ชิล เนี่ยวาง6อันแล้วเดี๋ยวค่อยมาขายตอนจบครับ โอเค อ่ะเราวางในสโกะได้ละตอนนี้ เดี๋ยวกดข้ามเว็บแล้วเดี๋ยวดูเด้งนะ คงไม่มีปัญหาเรื่องการไม่ไหวแล้วมั้ง รอบนี้น่าจะเคลียร์ทุกประเด็นนะครับ เนซึโกะเจิง เนี่ยวางชิดนี้น่าจะได้อยู่ นี่ไงวางชิดนี้ได้แล้วอ่ะวางตรงหินละกันพี่แนะนำว่าให้วางตรงหินนี้นะครับเห็นหินนี้ไหมวางตรงหินนี้เลย มีเงินเท่าไหร่ก็วางไปให้หมดนะครับ มากะตีปุ๊บ เนซึโกะก็ฆ่าทันทีครับ <laughs> โบลี่วางแค่ตัวเดียวเกมนี้คือจบเลยแค่มาตีตัวแอร์ครับ ไม่ต้องวางเพิ่ม แต่ถ้าใครแบบไม่มีเนซึโกะใช่ไหมก็มาวางโบลี่ไว้ตรงนี้แทนนะเราเล่น อ่ะเราวางมากะเพิ่มครับ เพื่อให้มันเล่นแบบ ง่ายๆกว่านี้หน่อย ปรับ priority เป็นลามนะ เนี่ยเราวางแค่นี้ครับเนซึโกะวางแค่3ตัวก็ชนะละ จะวางมากกว่านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ก็วางให้หมดเลยจะได้จบเร็วๆเนาะ มากะข้างหลังก็วางไว้แค่นั้นแหละวางประดับ ขายก็ได้นะครับโอเคตอนนี้ขึ้นเว็บสุดท้ายแล้ว ขายครับผม จุบวางเนซึโกะครับ วางได้8ตัวเลยเหรอ วางแม็กให้ดูเลยก็ได้อะ <laughs> วางแม็กโชว์เลยประมาณนี้ อยากรู้เหมือนกันว่าบอสก็บอสเถอะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนี่มันก็เหมือนเป็นการเคลียร์จบแล้วนั่นเองนะครับก็อยากให้แบบ ทำแบบแนวนี้นะครับหรือว่าชอบแนวแบบเฮ้ยหยิบคอมเมนต์คนดูมาทำนะครับพี่ไม่ได้โจมตีนะต้องบอกก่อนนะพี่ไม่ได้โจมตีแต่พี่จะทำให้ดูนะว่ามันทำได้จริงๆตัวละครคุณมันค่อนข้างโหดนะครับ พี่ลืมปิดเสียงเกมพี่ก็ลืมเลย มันค่อนข้างโหดอะไรเงี้ยถ้าตัวไหนมันกากมากๆอย่างเช่นมีแต่3ดาวไหมพี่จัดการเนี้ย พี่ทำไม่ได้นะครับบางครั้งเราก็ต้องดูด้วยว่ามันสมดุลกับด่านไหมเช่น สมมติด่านแรกเรามีแต่3ดาวอย่างเงี้ยพี่ผ่านได้ครับแต่ถ้าแบบมาปุ๊บโอ้โหด่านอะไรนะ ฟาริเทลหยิบแต่ตัว3ดาวมาเล่นหน่อยครับพี่ก็แบบ มันคงเป็นไปไม่ได้ไหมครับน้องน้องก็ต้องคิดถึง หัวอกกันด้วยขนาดแค่4ดาวทั้งหมดเนี่ย ยังแย่เลย5ดาวไอ้ถ้า3ดาวหมดเนี่ยคงแย่กว่าเดิมนะครับ ประมาณนั้น ก็เอาแบบทีมที่แบบที่น้องๆมีกันอ่ะพิมพ์มาได้นะครับแต่ถ้าน้องๆมีพวกซาสึเกะอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเม้นก็ได้นะมีอยู่แล้วก็มันผ่านง่ายๆครับ พวกซาสึเกะซาไนมิหาอะไรเนี่ย อ่ะมาละรอตีบอส ไททันยาร์ก600 เมตร60 เมตร เลือด40,000อ่ะมาดูกัน <laughs> เนซึโกะ8ตัวจะเป็นยังไงกันนะ ขอบึ้มบึ้ม โจะ ปรืบ ทีมเนซึโกะมันตีนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เอฟเฟกต์ นี่เห็นนะ ตีแรงนะ <laughs> เนี่ยมันก็ชิวๆอ่ะ พี่ก็งงว่าทำไมเขาถึงไม่ผ่านนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อใครแบบชอบแนวนี้นะก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม คลิปนี้พี่ไม่มีอะไรหรอกขอคอมเมนต์เยอะๆนะครับอยากให้คอมเมนต์แล้วอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆโอเคไปละบายจ้า